หลอนทุกคืน ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ ชาวบ้านเล่าตำนานที่ส่งต่อกันมาว่า ในอดีตเคยมีหญิงสาวที่อกหักและเศร้าจนทนไม่ไหว เธอทิ้งชีวิตของตัวเองลงแม่น้ำในคืนลอยกระทง มีผู้พบเห็นวิญญาณของเธอวงเวียนอยู่ที่แม่น้ำในคืนวันลอยกระทง โดยเชื่อว่าถ้าใครเจอกระทงของเธอลอยอยู่กลางน้ำแล้วไปแตะต้องกระทงนั้น วิญญาณจะตามหลอกหลอนและพาไปอยู่ด้วยตลอดกาล น้อย และ วิน คู่รักวัยรุ่นจากในหมู่บ้าน ได้ยินเรื่องเล่าตำนานนี้และรู้สึกท้าทาย จึงตัดสินใจมาลอยกระทงที่แม่น้ำด้วยกันในคืนลอยกระทง น้อยทำกระทงดอกไม้สีสดใสอย่างประณีต วินอย่าเล่นว่าเธออาจเจอกระทงของวิญญาณหญิงสาวในตำนาน น้อยขำและไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านั้น เมื่อลอยกระทงลงน้ำ ทั้งคู่มองตามกระทงของตัวเองที่ลอยออกไปไกล แล้วจู่ๆพวกเขาก็สังเกตเห็นกระทงอีกใบหนึ่งลอยเข้ามาใกล้ มันเป็นกระทงเก่าที่มีดอกไม้เหี่ยวเฉาและเทียนที่ยังส่องแสงเบาบาง กระทงนั้นดูเหมือนจะลอยกลับเข้ามาหาพวกเขาเอง น้อยรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่ลอยตามกระทงใบเก่า และรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองพวกเขา ขณะที่ทั้งสองมองกระทงลึกลับนั้น จู่ๆก็ปรากฏเงาของหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่ที่ขอบน้ำ ใบหน้าของเธอเศร้าและดวงตาว่างเปล่า เธอจ้องมองน้อยและวินอย่างเงียบงัน และค่อยๆยื่นมือมาที่พวกเขาเหมือนกำลังเรียกให้ไปหากระทงของเธอ ทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความเยือกเย็นที่ล้อมรอบตัวพวกเขา ทั้งน้อยและวินรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเงาวิญญาณเริ่มเดินเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น พวกเขารีบวิ่งหนีออกจากริมแม่น้ำ เสียงหัวเราะเย็นเยียบของหญิงสาวดังตามหลังพวกเขาไป พวกเขาวิ่งกลับถึงหมู่บ้านอย่างตื่นตระหนก และตั้งแต่คืนนั้นพวกเขาสาบานว่าจะไม่มาลอยกระทงที่นี่อีก จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องกระทงที่ไม่มีวันลอยถึงฝั่ง ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ